สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเรานะครับก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม CAPCUT for for PC นะครับในเรื่องของการใช้งาน KEYFRAME นะครับทำยังไงนะครับ การใช้งาน KEYFRAME ก็คือการ จะว่ายังไงดีล่ะนะครับเป็นการ ใช้งานนะครับแล้วก็ทำการปรับภาพปรับวิดีโอนะครับในจุดที่เราต้องการนะ ตัวอย่างนะครับนะก็มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับนะ ตัวอย่างนะครับผมต้องการที่จะทำฉากวิดีโอนะครับที่เป็น รูปไดโนเสาร์วิ่งออกมานะครับซึ่งโดยปกติเวลาเราทำภาพนะครับนะปกติเวลาเราดูระยะไกลนะครับนะ เวลาเรามองระยะไกลนะครับไดโนเสาร์ก็จะต้องตัวเล็กใช่ไหมครับ พอ มาระยะใกล้ๆไดโนเสาร์ก็ต้องตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับตัวตัวใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ เพราะนั้นเวลาเราใช้ฉาก green screen เข้าไปนะครับแล้วก็เราลองเล่นนะครับโดยไม่ใช้ KEYFRAME นะครับ ตัวไดโนเสาร์ในฉากนั้นก็จะมีขนาดเท่าเดิมต่อลักษณะนี้นะครับ ทีนี้การใช้งาน KEYFRAME นะครับก็จะมีประโยชน์นะครับนะในในลักษณะนี้นะครับ ผมจะทำให้ไดโนเสาร์เป็นขนาดเล็กก่อนนะครับหลังจากนั้นพอฉากต่อไปก็ให้มันขยายใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับก่อนอื่นก็คลิกนะครับนะภาพ วิดีโอที่เราต้องการนะครับนะ เสร็จแล้วไปตรง เลื่อน ไปตรง ไทม์ไลน์นะครับที่ที่เราต้องการนะครับเช่นตรงนี้นะครับ ผมจะเริ่มฉากจากเริ่มฉากแรกแรกเลยนะครับนะ เสร็จแล้วก็ให้ไปที่ตรงเมนูวิดีโอนะครับแล้วก็ไปเลือก Basic นะครับนะ ไปเลือก Position and Size นะครับนะ Position and Size นะครับนะ แล้วก็ไปคลิกตรงข้างหลังนะครับมันจะเป็นตัว add KEYFRAME เข้ามานะครับตัวนี้ add KEYFRAME เข้ามาปุ๊บ KEYFRAME มันจะมี KEYFRAME ที่เป็น scale นะครับแล้วก็การปรับขนาด ที่เป็น position การหมุนพวกนี้นะครับก็จะจะปรับได้นะครับ สังเกตว่าเวลาผมคลิกลงไปปุ๊บนะครับมันจะมีตัวเหมือนสี่เหลี่ยมขึ้นมาลักษณะนี้นะครับนะ เราทำการย่อนะครับนะผมจะเอา ไดโนเสาร์ออกมาจากป่าตัวเล็กๆนะครับนะลักษณะนี้นะครับ อ พอเสร็จปุ๊บนะครับก็เลื่อน KEYFRAME มานะครับไม่ใช่เลื่อน KEYFRAME เลื่อนไทม์ไลน์มานะครับ มาถึงจนสุด ไทม์ไลน์นะครับ ปุ๊บเอาตรงถึงตรงนี้นะครับนะเสร็จแล้วก็ add KEYFRAME เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับนะ add KEYFRAME เข้าไปอีกทีหนึ่งปุ๊บนะครับนะ เสร็จแล้วผมจะปรับสเกลนะครับให้มันใหญ่ขึ้นนะมาถึงตอนสุดท้ายตัวเล็กๆวิ่งมาให้มันใหญ่ขึ้นลักษณะนี้นะครับ เต็มจอเลยลักษณะนี้ปุ๊บนะครับ พอเสร็จนะครับนะ วิดีโอก็จะ ลองเล่นดูนะครับนะลากไทม์ไลน์มาสุดท้ายก่อนนะครับ แล้วลองกดเล่นนะครับนะเนี่ยนะครับนะ ไดโนเสาร์ก็จะเป็นเป็นลักษณะเหมือนวิ่งออกมานะครับนะจาก ไกลๆนะครับนะแล้วก็ พอวิ่งออกมาจากไกลๆปุ๊บนะครับนะมันก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ซึ่งวิดีโอก็จะสมจริงยิ่งขึ้นนะครับนะสมจริงยิ่งขึ้น นะ เนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าเรา จะต้องการแก้ไข KEYFRAME ก็แก้ยังไงนะครับก็ให้ท่านเอาเมาส์มาคลิกตัวนี้นะครับนะคลิกตัวนี้อาจจะดูว่ามันใหญ่ไปนะครับนะก็ปรับใหม่ก็ได้นะครับ เนี่ยตัวนี้มันก็จะมีกรอบให้อยู่นะครับนะกรอบให้อยู่ นะ อันนี้ก็จะเป็น KEYFRAME ในลักษณะเป็นสเกลนะครับนะเป็นสเกล อีกอันหนึ่งก็เป็น KEYFRAME ชนิดยูนิฟอร์มนะครับนะยูนิฟอร์มก็ทำได้เหมือนกันนะครับนะก่อนอื่นก็ ท่านแทรก KEYFRAME เข้ามาก่อนนะครับนะ เช่นตัวเนี้ยผมเอาไดโนเสาร์วิ่งมานะครับนะ ไป KEYFRAME แรกนะครับเอาวิ่งมาจากตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วลองเล่นดูก่อนนะครับนะก็จะใหญ่ขึ้นนะครับนะ ทีเนี้ยผมจะเล่น KeyFrame ของ position นะครับนะผมก็จะใช้รูปตัวคนคนนี้นะครับซึ่งผมตัดฉากหลังออกแล้วนะครับนะ ก็คลิกตัวนี้นะครับนะไป KEYFrame เริ่มแรกนะครับนะ หรือ KeyFrame นี้สามารถเริ่มจากจุดไหนก็ได้นะครับนะจากจุดไหนก็ได้นะ ปุ๊บนะครับเริ่มแรกผมจะเอาเลือก position ตรงนี้ก่อนนะครับนะ คลิก add KEYFrame เข้ามาก่อนข้างหลังนะครับนะ ผมจะเอาคนคนนี้มานะครับนะแล้วก็ ย่อลงนะครับนะย่อลง แล้วก็จะเปลี่ยน position คนนี้นะครับคนนี้รูปภาพนี้นะครับไปนะครับ ไปจน สุดก็แล้วกันนะครับตรงนี้ ผมจะ add KEYFrame เข้ามาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าตอนนี้มันมันจะมีสอง KEYFrame นะครับ เสร็จแล้วผมก็ ลาก position มาเอามาตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ก็ลอง ลองเล่นดูนะครับนะลองเล่นดูนะ จะสังเกตว่าวิดีโอ เมื่อไดโนเสาร์วิ่งมานะครับนะคนคนนี้ก็จะ วิ่งตามนะครับนะวิ่งไปอยู่ตรงจุดที่เราต้องการนะครับนะ แต่ในการใส่ KEYFRAME เราสามารถที่จะใส่สองอันก็ได้นะครับนะเช่นผม add KEYFRAME คนนี้นะครับ เมื่อกี้มันลอยไปมันไม่ ไม่สมจริงนะครับนะเราอาจจะ add KEYFRAME การ การสเกลเข้ามาอีกนะครับนะเช่นตอนนี้ ผมก็ add KEYFRAME scale เข้ามาอีกทีหนึ่งปุ๊บนะครับนะ สเกลขนาดนี้นะครับ พอมาถึงตอนสุดท้ายนะครับเมื่อไดโนเสาร์มันใหญ่ขึ้นคนคนนี้ก็น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยใช่ไหมครับก็คลิก KEYFRAME scale แทรกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับสเกลขึ้นมาให้มันใหญ่ขึ้นนะ ทีนี้ก็ลองเล่นวิดีโอเข้าไปนะครับเล่นวิดีโอเข้าไปนะ ก็ทำเป็นลักษณะคนวิ่งหนีไดโนเสาร์นะก็ลักษณะนี้นะครับ ก็จะวิ่งไปนะครับนะสเกลก็ จะสังเกตว่ามันจะไปทั้ง position แล้วก็ สเกลด้วยนะครับนะ การ rotate ก็เหมือนกันนะครับก็ปรับได้นะครับนะปรับได้นะ เช่นผมต้องการที่จะ มาปรับ rotate ตรงนี้นะครับนะตอนสุดท้ายก็แล้วกันนะครับนะก็ add KEYFRAME เข้ามานะครับนะ KEYFRAME การ rotate เข้ามานะ ผมก็อาจจะหมุนนิดหนึ่งปรับ ปรับลักษณะเนี้ยนะครับ ให้เป็นคนนี้นอนเลยนะครับนะ อพอนะครับ ทีนี้ก็ลองเล่นดูนะครับนะลองเล่นดู มัน rotate ไปทั้งหมดเลยนะครับนะ ผมก็จะแทรก rotate อันแรกก่อนนะครับ อันแรกไม่ต้องหมุนนะครับนะ ปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วก็ลองเล่นดูนะครับนะเล่นดู มันก็จะทำ KEYFRAME นะครับนะ ตามที่เรากำหนดนะครับนะทั้ง scale นะครับ position แล้วก็ rotate ไปด้วยกันนะครับ ลองเล่นดูอีกทีนะครับนะ เนี่ยนะครับ ทีนี้หากต้องการลบ KEYFRAME ทำยังไงนะครับนะหรือแก้ไขนะก็ ง่ายๆนะครับถ้าต้องการลบนะครับนะ ตัวนี้ถ้าเราทำแล้วมันไม่ถูกใจนะครับก็คลิกตัวนี้นะครับแล้วก็กดปุ่ม delete ออกไปได้เลยนะครับ delete ออกไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการแทรก KEYFRAME เข้ามาใหม่ก็ได้นะครับนะแทรกเข้ามาใหม่ลักษณะนี้ก็ได้แล้วก็ปรับ นะ ปรับ เอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาเล่นมันก็จะเล่นตาม KEYFRAME ที่เรากำหนดนะครับ เมื่อกี้มันไม่เมื่อกี้เต็มจอนะครับนะแต่ตอนนี้ไม่เต็มจอแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ การ ใช้งาน KEYFRAME นะครับในโปรแกรม CAPCUT for PC นะครับ ก็ลองเอาไปปรับใช้งานนะครับนะแล้วก็ลองฝึกทักษะใช้งานบ่อยๆนะครับนะท่านก็จะใช้งานเป็นนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ